ฝ่ายทั้งเอกชนเนาะ ก็หยุดแต่หน่วยงานราชการเนาะ วันอาสาฬหบูชา อันนี้เขาได้หยุดให้บ่ หยุดชดเชยฮอดวันมื้อนี้เป็นมื้อหยุดชดเชยพร้อมเนาะ ก็มาถืกเสาร์อาทิตย์อีก ฝนตกพร้อม ตกบาง 6 โมงกว่าๆ นี่เด้ อยู่นี่ พังมาคือกันนะ มื้อนี้แล้วเป็นมื้อเรื่องของธรรมวินัย เมื่อวานเป็นมื้อบูชา อาสาฬหบูชา ญาติโยมทั้งหลายก็เวียนเทียนบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน วัดเฮานี่ก็เวียนช่วงบ่ายมานี่ 2 ปีแล้วล่ะ เริ่มเปลี่ยนมาเวียนบ่าย 4 โมงแลงนะ แต่ก่อนก็เวียนกลางคืนกัน ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งไปจั่งซั้น เลยมาเวียนบ่าย 4 โมง ก็สะดวกดีสำหรับวัดอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ถ้าค่ำๆ กลางคืนมืดๆ ฟ้าฝนลงมันก็ลำบาก ประจวบกับทางวัดใหญ่เพิ่นก็เวียนเป็นปกติ คือเวียนกันช่วงบ่าย วันสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนา ก็เลยว่า อ๋อ เปลี่ยนมาเวียนเทียนบ่ายก่อนนะ อยากเฮ็ดนำพ่อแม่ครูอาจารย์ต้นฉบับให้มันได้เต็มรอบครบนะ คือจั่งหลวงปู่ศรีเพิ่นว่า มาสร้างวัดป่าบ้านเปือยเนี่ย ว่าแม่นเฮ็ดนำหลวงปู่ชาได้เบิดคู่อย่างอยู่นั่นแหละ ยังเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้อยู่อันหนึ่งนั่น การกล่าว พระมัทุเทพแจกอาหาร เฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ มันบ่มี พระอริยะ พระ โสดาบันเด้ ถ้าเว้านำธรรมวินัยนี่ พระมัทุเทพที่ถือ ภาชนะข้าวปลาอาหารแจกให้หมู่นี่ ต้องเอารุ่นโสดาบันเพิ่นได้มาแจก พวกนี้ถ้าแจกเขาบ่มีอคติ บ่มีฮักมีซังผู้ใดนะ แจกแบ่งกันไปตามธรรมวินัย แจกแบ่งกันไปตามอาหารที่มีนะ มันจั่งบ่ได้เป็น แม่นว่าสิถืกตำหนิติติงบ้าง ใจเขาก็บ่สะทกสะท้าน เขาบ่มีใจเป็นอคติกับผู้ใดนั่นนะ เขาแจกไปตามธรรมวินัย คันว่ามันบ่มีพระโสดาบันก็เลยบ่ได้แจกนำเพิ่น ก็มีแต่สมมุติ สมมุติเว้าเอาคือเฮาให้ได้ยิน ทั่วไปทั้งหลายทั้งปวงเพิ่นเว้ากัน สิกินง่ายสมบ่พระ คันถ้าอิมานิว่ามามันสิได้กิน <laughs> ไปไสก็ได้ มาเอิ้นหาอิมะนี่โลด อิมานิมะยังภันเตโลด แปลไปหลายหลาย บัดน้องหม่องแกมันแปลไปหลาย พระนบมือ ก็บ่จบจักเทื่อ ซ่อมเบิ่งใกล้สิจบแล้ว ฮอดบุตรีบุตราสามีภรรยาแล้วก็ คิดในใจว่าสิจบได้เด้วะ <laughs> เพิ่นลืมซะว่าทายกเพิ่นลืมผู้เฒ่า ว่าจั่งใดฮึ เพิ่นว่า <laughs> ว่าจั่งใดฮึ เพิ่นว่า เอาใหม่น้อ เพิ่นว่า เริ่มต้นใหม่อีกบาด สองสาว สามสาวยังจบ แปลไปหลายหลาย จะไปเพิ่นอุทิศให้แต่ญาติ พี่น้องเปตญาติเพิ่นบ่ได้ งัวมันออกคอกแล้ว มันสิมาถ่ากินหญ้านำเฮาอยู่นั่นแหล้ว มันก็ไปของมันต่างหาก ล่องๆ โดนแล้ว คนนี่คือกันแล้ว กายนี่แตกดับแล้ว จิตมันสิมาอยู่นำ ไปคือกันแล้ว ทำคุณงามความดีไว้ ก็ไปเกาะไปเกี่ยวอยู่กับสิ่งดีๆ งามๆ ทำความชั่วบ่ดีไว้ก็ ไปอยู่ในสิ่งนำสิ่งที่บ่ดีไปที่บาด เป็นผลให้ได้รับไปจั่งซั้น เฮาก็คิดแต่ว่าเพิ่นสิมาถ่ากินนำเฮาอยู่หั่น จักหน่อยนี่ถ้าบุญข้าวสากเพิ่น โอ้ย เฮ็ดเสียวบุญห่อข้าวน้อยไปให้พ่อให้แม่เพิ่นกิน มันไม่สิกินอิ่ม แต่เพิ่นกินได้ก็ได้ ห่อใบตองเอาเหยาะไอ้แยะไว้หั่น ตายเป็น ผ่านไปเป็น 10 ปี 30 ปีแล้วก็ยังสิมาถ่ากินแต่ข้าวห่อข้าวน้อยปีละเทื่ออยู่นี่ก็ตายถิ่มเท่านั้นเด้อเว้ย <laughs> บางทีเฮาก็สอนกันผิดๆอยู่ในเรื่องนี้ก็ได้ โยมก็สิเอาแต่บุญ วัดคนเข้าได้หลาย พระดังๆ แหน่ ยามเช้ามาบ่ทน สวยมาบ่ทน เอารถซุกไปยู้ เอาห่อข้าวน้อยไปถิ่มมัน <laughs> มาคิดเบิ่ง แล้วมีแต่หมาแต่แมวไปแย่งกันอยู่หั่นบาด เคยเห็นพ่อแม่เจ้าของมากินจักเทื่อแหน่ เอาไปห้อยไว้ โอ้ มีจักเทื่อ เห็นแต่หมาแต่แมวไปแย่งกันกินอยู่หั่น <laughs> ก็พอเปลี่ยนมาอยู่ในเรื่องของมวลมื้อนี้นะ ให้ทานซะ มาจังหันจังเพล ว่างได้ก็มา 10 ปีสี่ชาติ จังหันก็บ่มา วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่นบ มาฮอดมื้อเข้าสาก มันอยากได้บุญนำทานให้แม่บาด อยู่ปกติจักเฮ็ดบุญให้ทานอิหยังหรือบ่ก็บ่จักคือกันนะ พิจารณาเบิ่งนะ เฮาบางเทื่อเฮาก็สอนกันไปในทางผิดๆ อยู่เรื่องนี้ก็ดีนะ คันเว้าให้ฟังก็แม่นอยู่บ่เด้ บาดบ่ คือจั่งเฮาเว้าความเป็นไปเป็นมาให้ฟัง ยังคิดแม่นอยู่บ่ พุ้นนะ <laughs> บ่แม่นจั่งใด คือเฮาออกจากเฮือน มันสิบ่งัวเงียมากินข้าวอยู่เฮือน ก็ไปหากินทางหน้าพุ้นเด้อเว้ย ผลกรรมพ่อแม่เฮาทำไว้ พี่น้องเฮาทำไว้ ถ้าเพิ่นทำกรรมดี เพิ่นไปจุติอยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ เพิ่นก็มีอาหารของเพิ่น ปราณีตกว่าอาหารของเมืองมนุษย์พุ้นแหล้วเนาะ ถ้าญาติพี่น้องเฮาบ่รักษาศีล บ่ปฏิบัติภาวนา รักษาแห่งการเกิดเป็นมนุษย์บ่ได้ รักษาแห่งการไปจุติเป็นเทวดาบ่ได้ ก็ไปเกิดเป็นเหล่าสัตว์ประเภทอื่น เกิดเป็นงัวก็กินหญ้าเนาะ เป็นหมูก็กินฮำไปนั่นติบาด เป็นไก่ก็กินของตกเศษอาหาร เขี่ยคุ้ยกินอยู่พอปานนั้นเด้ นั่น เฮาก็เบิ่งเอาติล่ะ พิจารณาเบิ่ง จั่งว่ายามมีชีวิตอยู่นี่ ฟ้าวทำ ฟ้าวเฮ็ดเอา ฟ้าวปฏิบัติเอา เมื่อเฮามาบวชนี่คือกัน ในพรรษาจั่งซี้ ลางหม่องก็ลูกบวชแล้วแม่พ่อก็บวชนำ ลูกสึก พ่อแม่ก็สึกนำ บ่มาใกล้แล้ว <laughs> แต่ลูกบวชคือจั่งเป็นตาฮู้ เป็นตาอันนี้ จั่งว่าพระใหม่เฮานี่ก็ต้องอดทน บวชมันง่ายอยู่ดอก บ่พอคาวก็แล้ว อุปัชฌาย์เพิ่นจัดการให้เรียบร้อย แต่ว่าบวชไปแล้วสิเฮ็ดอิหยังบาด สิรักษาความเป็นพระอยู่ได้ 3 เดือน 4 เดือนในช่วงพรรษา โอ้ มันต้องอดทนหลายเติบเด้ บวชใหม่ๆแต่กี้ ห่วย บ่แม่นพรรษาที่ 4 ที่ 5 พี้บ่ จั่งเซาอยากกินข้าวแลงนะ <laughs> ครูบาอาจารย์มันก็สอน มันอยากก็อย่าพามันไป มันสิไปได้บ่ ขาบ่พามันย่างไปนั่น หาวิธี พยายามเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขให้มันได้ ในเพศของนักบวชนั่นนะ มันคิดอิหยังขึ้นมาในทางบ่แม่นก็อดไว้ ข่มไว้นะ อย่าสิให้เอาความคิดมวลหมู่นั้นมาทับถมให้จนให้เจ้าของทุกข์ ซุมลักสึกก็หลายอยู่เด้ ย้อนอยู่บ่ได้นะ ถ้าอยู่บ่ได้ก็ลาเพิ่น อย่าไปลักสึกว่าซั่นซะ มันบ่ตายดอก ถ้าเฮาคิดจั่งซี้ล่ะ คิดได้ บวชเข้ามา ถ้ามันตาย ผู้เพิ่นบวชก่อนเพิ่นตายแล้วล่ะ บ่ได้ยังเห็นหลวงปู่หลวงตาดอก ที่ตายน่ะบ่แม่นตายย้อนบวชเด้ ตายย้อนเป็นโรค ตายย้อนป่วย ตายย้อนเกิดอุบัติเหตุ ตายย้อนอายุหลาย นั่นตายในนักบวช ตายย้อนอดหลับอดนอน ตายย้อนอดอาหาร ตายย้อนบ่พอกินพออยากนั่นบ่มี ว่าซั่นซะ มีแต่กินสุขสำบาย สิว่าจั่งใด ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ย ก็อยากให้พระได้กินคือหยังตั๊ว ถ้าผู้ใดอยากให้พ่อแม่กราบนั้นมาบวช แต่อยากให้เพิ่นกราบโดนๆ ก็จะสึกง่าย ว่าซั่นซะ เคยจ่มเคยฮ้ายก็บ่กล้าจ่มกล้าฮ้ายแล้วบัด เว้าม่วนคือหยังตั๊ว น้อหอย หม่อมจั่งซั้น หม่อมจั่งซี้พุ้นเด้อ สึกไปเขาเอิ้นหม่อมจักเทื่ออยู่บ่ล่ะหอย ไปเกี่ยวหญ้าหน่อยติบ่ <laughs> พอมาบวชบ่กล้าให้ไปเกี่ยวหญ้าเด้ เอานำก็หม่อมพุ้นน่ะ ครับผมพุ้นน่ะ เฮาผู้มีใจละอายบาด เขาเว้าม่วนนำ เขาเคารพ เขาอ่อนน้อมนำ ญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง กลับมาคิดหาเจ้าของว่า เออ กูมีความดีพอเพิ่นได้อ่อนน้อม พอเพิ่นได้เคารพปานนั้นบ่ ว่าซั่น ความดีเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮาบวช บ่ได้บวช คิดว่าสิบวชตลอดชีวิตดอก มีกำหนดมื้อสึก นี่ทั่วคิดตั้งใจ เอามันดีๆก่อนนะ 3 เดือนนี่ว่าซั่น กูสิบ่ให้มันผิดพลาดเด้อเว้ยว่าซั่น เพิ่นทำวัตรก็ให้ทันนำเพิ่น เพิ่นปัดกวาดก็ให้ลงพร้อมเพรียงกัน ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกก็ฟังนะ เพิ่นบอก เพิ่นดุบ้างลางเทื่อนะ บ่มีเจตนาสิบอกดุให้ลูกศิษย์ลูกหาซังเด้ คันถ้าสิเว้าให้คนซังนั่นบ่ได้เว้าดนนะ <laughs> สองคำสามคำ สองประโยค ประโยคหนึ่งเขาก็ซังกันจนบ่เผาผีแล้วนะ เว้าอยากให้ดีนี่ มันจั่งได้เว้าดนนะ เว้าอยู่หั่น ที่มันซังนั่น มันบ่แม่นเฮาซังเด้ กิเลสมันพาซัง กิเลสคืออิหยัง คือความบ่ชอบใจ บ่ชอบในคำเว้า บ่ชอบในอันนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาซัง มันย้านเฮาเป็นคนดีนั่นนะ เพิ่นนี่มาบวชแล้วเด้ โอ้ย กางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันสิเป็นคนดี เฮาสิบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้มันไปโกรธ บ่ได้ใช้มันไปหลง บ่ได้ใช้มันไปนั่นก็ แต่ว่ายามเพิ่นบอกเพิ่นสอน เพิ่นบ่ได้บอกเฮาหรอก เพิ่นบอกข่มกิเลส เพิ่นดุกิเลสมัน แต่ว่าในใจเพิ่นมีความเมตตาเฮานั่นล่ะ เพิ่นก็ผ่านมาจั่งซั้นคือกันเด้ คือหลวงพ่อนี่ผ่านมาเว้าเรื่อง เฮาบ่ได้บวชมาเป็นพระเฒ่าโลดเนาะ มันก็ผ่านมาแต่เป็นพระใหม่พระน้อย พระหนุ่มคือกัน มันก็มีความคิดบ่ต่างกันดอก ในช่วงวัยชีวิตทัดเทียมใกล้กัน มันก็คิดคือกัน เข้ามาคือกัน เข้ามาหาครูบาอาจารย์ ลางเทื่อผู้เป็นนักเลงหัวไม้มา มันสิยอมไผ ไผสิบอกได้ ในชีวิตมันก้มหัวให้แต่ช่างตัดผมเท่านั้นตั๊ว มันมาบวชบัดมันคิดอะ มันยอม ยอมครู ยอมอาจารย์ ยอมว่ามันบ่มีผู้ใดบอกผู้ใดสอน ในทางโลก เขาสอนเขาบอกกันก็สอนไปทางอื่น ในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นก็สอนว่าให้เบิ่งเจ้าของ โอ้ย ไผสิบอกเฮา ทางโลกมีแต่ให้เบิ่งผู้นั้น ให้เบิ่งผู้นี้ แต่ว่าในทางธรรมเพิ่นว่าให้เบิ่งเจ้าของ ดีก็เฮาดี ชั่วก็เฮาชั่ว โอ้ย มันบ่มีผู้ใดบอกผู้ใดสอนเฮาจั่งซี้จักเทื่อ บาดนี้ ทิฏฐิมานะ เฮาเป็นฆราวาส ความคึกคะนอง จิตใจยังเร่าร้อนอยู่จั่งซี้ มันบ่เคยถืกผู้ใดบังคับ บ่เคยเอากฎระเบียบมาบังคับใช้ อยู่เฮือนก็อยู่เป็นอิสระ พ่อแม่ก็บ่กล้าเว้าเพิ่นเด้ บางคนบางท่าน สมัยนี้ ข้าวจะกินยามใดก็จั่งลุกมากิน ทำงานอยากทำยามใดก็จั่งลุกไปทำ คันพ่อแม่บอกก็บ่กล้าบอก ย้านลูกเครียด ย้านลูกบ่พอใจ สิใช้ไปเฮ็ดงานก็ย้านลูกลำบาก เฮาก็เลยเป็นคนบ่เอาถ่าน บ่เป็นงาน บ่เป็นการ มาบวชบาด บ่เป็นจั่งซั้นติบาด มาถืกคำบอกคำสอนคำว่าเนี่ย มันขึ้นอยู่ในใจลางเทื่อ ขึ้นไปทางกิเลสอันนั้นไหนโน่นน่ะนะ นึกเบิ่งก่อนนะ บ่ได้เลยเทื่อ ห่วย บ่ได้เด้ อาจารย์มันเป็นนักมวยเก่าเด้ นี่มันบ่แม่นธรรมดาเลยนี่ เคยเห็นอยู่บ่ บักสำราญศักดิ์ ไอ้หมัดสากเหล็กนี่ บ่ต่างกันเด้นี่นะ ถ้าสิเอาทั้งโลกมาชนะเพิ่นนั่นบ่ได้ ว่าซั่นซะ มีทางเดียวที่ชนะเพิ่นได้คือคุณงามความดีนะ เอาความดีชนะเพิ่น ความดีของลูกศิษย์คืออิหยัง ความดีของลูกศิษย์ก็คือเชื่อถ้อยฟังคำ แม่นก็บ่ว่า บ่แม่นก็บ่ว่า เพิ่นบอกมา เฮ็ดไปนำเบิ่งซะก่อน ว่าซั่นซะ เฮ็ดไปนำเบิ่งซะก่อน คือกันกับเด็กน้อยมันยื้อใส่ถ่านไฟนั่นแหละ แม่บอกว่ามันร้อนมันก็บ่ฟัง แม่ว่ามันสิลวกมือมันก็บ่ฟัง มันบ่ฮู้จักร้อนเป็นจั่งใด ลวกมือเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้จัก มันว่าแต่ถ่านไฟมันงาม แดงหุ่นๆ อยู่ มันยื้อขั่วได้ถ่านไฟแดงๆ โอ้ย บ่ได้บอกยาก มันฮู้ ร้อนมันก็ฮู้ <laughs> ลวกมันก็ฮู้บาด สุดหนานบ่กล้ายื้อใส่อีกแล้วบาด ไปใส่เตาถ่านนี่ คีบถ่าน ทำท่าสิลวกมัน มันแล่นหนีลี้พุ้นแหล้ว มันย้านนั่นนะ เฮาคือกัน อยู่แต่กี้ ห้วย นั่งบวชใหม่ๆ นั่งท้ายแถวนี่ หลวงพ่อคือเว้าดนแท้ คิดนะ หิวข้าว หลวงพ่อคือเว้าดนแท้ กูได้เป็นเจ้าอาวาสเบิ่งเด้ เพิ่นว่า กูสิรับข้าวใส่บาตร ยะถาวาริวหาฉันโลด <laughs> คิดนะ บวชไปบวชมา อยู่ไปอยู่มา ได้นั่งหัวแถว มันน่ะบ่เป็นจั่งซั้นเว้ยบาด มันบ่เป็นจั่งซั้น เพิ่นจั่งว่าหน้าที่ของหลวงปู่ชาเพิ่นยังเทศน์ไว้ อย่าไปเบิ่งตำหนิกัน เบิ่งผู้มีหน้าที่ ผู้เพิ่นมีหน้าที่บริหารวัด ดูแล บางเทื่อเพิ่นก็สิบ่ได้ลงทำวัตรนำทุกเวลาทุกโอกาส เฮาผู้มีหน้าที่หยังก็ให้ทำให้มันปกติ แต่ละหน้าที่น่ะ บางเทื่อมันก็เวลามันบ่ตรงกัน คือกันเฮานี่ล่ะ จั่งว่าเบิ่งพิจารณาเบิ่ง คันเฮาเป็นพระใหม่มันสิมีอิหยังเนาะ เฮ้ย เว้าโดนแท้หลวงพ่อ หิวเด้ มันเคยกินหิว ความหิวเป็นทุกข์อย่างยิ่งพุ้นแหล้ว เฮ็ดจั่งใด กูได้เป็นเจ้าอาวาสเบิ่งเด้ กูสิรับอาหารใส่บาตรจั่งซี้ นำยะถาวาริวหากินข้าวโลด มันอยู่ไปอยู่มาได้เป็นเจ้าอาวาสนั่งหัวแถว มันบ่เป็นจั่งซั้นติล่ะวะ มันสิไปยะถาวาริวหาโลดบ่ได้ติล่ะ มันก็ต้องถามแหน่ เว้านั่นเว้านี่ไป ก็อยากเว้าคุณงามความดีให้ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ผู้ลางคนบ่ได้มาใกล้จักเทื่อ ผู้ลางคนเข้าวัดฟังเทศน์ก็บ่เป็นเด้บาด ฟังเทศน์ก็บ่เป็น ว่าแต่เจ้าของเก่งเป็นซ่าล้นถ้วยอยู่หั่นแหล้ว บัดยามพระเทศน์บ่มาใกล้ดอกว่าซั่นซะ มันย้านถืกเพิ่นนั่นนะ อย่างกรณีพวกเจ้าใหญ่นายโตไปเปิดงานด้วยกัน เปิดงานเว้านั่นเว้านี่ ต้องขออภัยอย่างมากนะครับ ผมไม่มีเวลาจะได้โอกาสจะได้ฟังเทศน์หลวงพ่อ เพราะผมต้องไปอีกงาน อีกรออยู่ข้างหน้าอีกงานหนึ่งครับ จบจากนี้แล้วผมก็จะได้เดินทางไปต่อครับ ไปบ่ได้ติล่ะ อยู่ฟังบ่ได้ติล่ะ ว้าวไป คันถ้าพระเทศน์มันสิไปถืกกิเลสมันเบิดว่านั่นนะ คือหลวงพ่อหนึ่งไปงานอยู่เมืองเลย เพิ่นเทศน์แม่นบ่ เพิ่นเทศน์เรื่อง เทศน์ว่าไปว่าไป เว้าให้การบริหารนั่นนั่นนี่ไป ลูกศิษย์เพิ่นบอกว่า โอ้ย หลวงพ่อ สส. เขาก็มาเด้ บ่ ก็สิยินเฮาเว้าบ่ <laughs> หลวงพ่อก็สิยินเฮาเว้าบ่ ฟังบ่ได้เด้ล่ะ ฟังของพระเณร พระครูบาอาจารย์เพิ่นก็เทศน์เรื่องการโกงจั่งซั้น คอร์รัปชันจั่งซี้ เว้าเรื่องกิเลส ความโลภ ละโมบโลภมาก เห็นบ่ มันกินป่ากินภูเขากินหยังกันอยู่นั่น มันทนฟังบ่ได้ติ มันว่าแต่พระเทศน์ว่าแต่มันติล่ะ มันบ่ฮู้จัก หนีทนต่อบาดนี้ <laughs> มันคือเหมือนกับเป็นจั่งซั้นเด้ล่ะ คนมีจิตใจละโมบ สิกิน ให้เอาภูเขาทองคำให้มัน มันก็บ่จักพอเด้นะ เฮามาบวชคือกันนะ ครูบาบวช จั่งว่าปีนี้สิปักกฐินวัดป่าหนองไฮ จั่งว่าให้เพิ่นไปกำหนดมื้อ แต่ว่าอยากให้เอาวันเสาร์อาทิตย์นั่นล่ะ จั่งว่ากลางๆ พรรษาจั่งซี้ ชักชวน ในช่วงนี้ก็มีแต่ชักชวนกันไปร่วมโครงการหนึ่งเดียวใจเป็นทานนั่นล่ะ ผู้ใดมีอิหยังเครื่องไทยธรรมที่เอามาร่วมกัน ก็เอามาร่วม เป็นกาแฟ เป็นน้ำตาลนั่นนี่ เฮาก็สิจัดแบ่งถวายหัววัดเพิ่น ผู้ใดสิเอารถเอาหยังส่วนโตไปร่วมไปหยังก็ไป แล้วก็แจ้งให้ทราบ เฮาจั่งสิได้รู้จักว่ารถผู้ใดมีจักคัน เวลาเขารวมกันแต่ละจุดจะได้ประกาศหาสายนั่นมาถึงยัง รถผู้นี้มาฮอดยัง จะได้ร่วมพร้อมกันก่อนสิทำศาสนพิธี กล่าวถวายสังฆทาน ปีนี้สิไปทางเมืองเดช น้ำยืนนั่นนะ ถือโอกาสไปเยี่ยมให้กำลังใจญาติโยม อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ อยู่ในช่วงของการฝึกการอพยพประชาชนอยู่เรื่อย <laughs> แต่ว่าแม่ออกทางบ้านแปดอุ่มเขาเจ้าพันดำนาเซย กินข้าวต้มบักหอยตำส้มกินเซยอยู่ เขาบ่ได้เดือดร้อนอิหยัง มีแต่คนทางอื่นมันเดือดร้อน แต่ว่าคนในพื้นที่เขาบ่ได้เดือดร้อนอิหยัง เขาอยู่ สิเดือดร้อนก็แต่ทหารไปเซ็นเหล้าเขาบ่จ่าย <laughs> แต่ว่ามีปีนี้ ปีนี้งวดนี้ เขาย่องว่า เขาย่องทั้งบ้านแปดอุ่มเขาย่อง ปีนี้ทหารอยู่เป็นสงบเสงี่ยม ไม่เพ่นพ่านในหมู่บ้าน <laughs> สำคัญในการในเรื่องของมวลหมู่นี้ก็ได้ จั่งว่าเฮาก็ระมัดระวัง เรื่องอิหยังมาก็เกิดขึ้นไป พระเณรเฮาคือกัน อยู่ไป พากันอยู่ไปเด้อ หอยก็มารับใช้พระแล้วบัด มาอยู่บ่ล่ะ หาพระใช้ไปซื้อยาสูบอย่าไปเด้อ เพิ่นบ่ให้สูบว่าซั่นเด้อ บ่แม่นว่า หอย หอย ไปซื้อมาม่ามาให้แหน่ อาจารย์เพิ่นบ่ฮู้จักเด้ บ่ไหวเด้ เป็นหูเป็นตาซอยอาจารย์เพิ่น เฮาเป็นฆราวาสก็เคยบวชเคยเฮียนมาก่อน อันนั้นมันบ่ถูกเด้ ครูบา อันนั้นบ่ถูกเด้ครับ ซอยบอกเพิ่น ช่วงนี้ก็บ่เฮ็ดหยังแล้ว สอนแต่พระห่มผ้า <laughs> บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเด้ ห่มผ้าคือยังง่ายอยู่เด้ บ่เฮ็ดเป็น หมุนแวบๆ สิดปั๊บ บ่ตกออกมาเนี่ย เอ้ย เฮาเอาอยู่บ่ซั่น สิบอกวิธี เคยบอกหมู่เพิ่น ห่มผ้ามันสิยากหยังท่าน ว่าซั่นดอก เพิ่นบวชใหม่นะ บอกผมแหน่ครับ ยกขาขึ้นข้างหนึ่งแม้ ว่าซั่นดอก ยามห่มผ้ามันจะง่าย บ่คาดอก บ่เชื่อว่าเพิ่นสิเชื่อ มาเฮ็ดอีหลีเว้ย ยามเช้าห่มผ้า ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง โอ้ย ว่าเป็นหมาเหี่ยวบาด <laughs> บ่ธรรมดาปานใดเด้ อ้าว เว้าสู่ฟังไว้ซั่นละ เอา กล่าวถวายสังฆทานให้แม่ออกแหน่วัดเอ้ย พระเพิ่นมาครบสงฆ์ละ